Run it up, live it up right now. Tell the bartender another round. Living life, how loud we outside. I said, damn it, only good vibes. Every day, let me out, I wanna play. Too much danger in my
อันยาอันยองคนสวย วันนี้ก็จูให้น้ำใจ ไปเลยนะโยโยเอวเอว ปะ คนที่เข้ามาดูแล้วกรุณากดแชร์ไปเลยนะจ๊ะโยโย come on come on และที่ทุกคนยังได้ดูนั่นก็คือแม่นางอันย่าอันยองฮาเซโย อ่ะอ่ะยังไง นางหันก้นให้ดูแล้วท่านผู้ชมโยโย เอวเอว พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ คุณหลุย ตื่นเต้นอะไรเหรอ กับของที่ป้ายังไม่ได้แกะเดี๋ยวป้าจะทำคลิป unbox หลุย เรารู้นะว่าเธอมองใคร เรารู้นะว่าเธอมองใครเอ๊ะเอ๊ะ กำลังมองแม่นางอันย่าอันยองคนสวยอย่าได้เผลอหันหลังเชียวอ่ะมีใครมาหา โยโย ว่าจะไงจ๊ะสโนว์ควินเดินมาทำไมจ๊ะสโนว์ควินคลิปนี้จะให้ดูแค่อันย่าอ้าวเดินมาอีกหนึ่งแล้วยังไงล่ะเดินมาอีกหนึ่งแล้วยังไงล่ะยังไงล่ะคนนี้กำลังจะกระโดดไปแกล้งอันย่าแล้ว อันย่าก็เตรียมตัว โยโย ว่าไงคุณอาบูฮะ ว่าไงคุณอาบูฮะ หนูเดินมาทำไมกันหมดเลยฮะโยโยเอวเอว ฮึบ ว่าไงจะหญิงโม ว่าไงจะหญิงโมอ่ะโยเอวเอว คลิปนี้เราจะให้ดูแม่นางอันย่าอันยองฮาเซโยให้ดูว่านาง ให้ดูให้หายคิดถึงอันย่ามีคนอยากเจอ อันโยอันเย่อันย่าอันแย่อันยูอันยี่อันย่าอันโยอันเย่อันแย่ อ่ะ อันย่าเขาไม่อยากให้ดู อันย่าเขาไม่อยากให้ดูเขาอยากให้ดูอาบูแทนได้ไหมเอาเควินเดินผ่านให้ดูแค่นั้นแหละเควินบอกว่าให้ดูแค่นั้นแหละทำไมกดแชร์ก็จะไม่เดินกลับมาวู้ฮู้ ความสัมพันธ์อยู่ตรงไหนก่อน รู้ไหมว่าตอนนี้ใครเป็นคนถ่าย รู้ไหมว่าตอนนี้ใครเป็นคนถ่ายเดี๋ยวเราเปิดกล้องหน้าให้ดูแล้วทุกคนจะอึ้งไปเลย อ่ะพร้อมยังเปิดกล้องหน้านะ1 2อึ๊บ อ้าว หนึ่งสอง กล้องหน้ามากล้องหน้ามา นั่งตรงนี้เลย คุโรมิคุโรมิคุโรมิ ถอยลูก ถอยลูก อ่ะ วุ่นวายไปหมดจากจะถ่ายแมวตอนนี้ต้องถ่ายหมา ต้องถ่ายหมดเลย แล้วแมวไปไหนล่ะ แมวมันก็กำลังจ้องจะแกล้งกันเองไง โยเอวเอวโย ว่าไง นอนเลย นอนเลย ไม่แกล้งไม่แกล้งหมาป๊าไม่แกล้งหมาป๊าถ้าจะแกล้งแกล้งอันย่านู่นนู่นไปแกล้งอันย่านู่นนานนอนแล้วนอนอีกแล้ว อันย่าวันนี้ตั้งใจจะไลฟ์ให้ดูเธอคนเดียวเลยแต่เธอโดนแย่งซีนอีกแล้วอะ ทำไงอะอุ๊ยคุณสุกัญญาส่งดาวมาให้75ดวง อุ้ยขอบคุณครับ นี่ แม่นางอันย่า เธอจะนั่งเบื่ออย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าตั้งใจจะทำไลฟ์นี้มาเพื่อเธอเธอจำได้ไหม ฮะ ใช่นะเราพูดจริงไม่นางนกฮูก เฮ้ย เธอมองอะไร ฮะ มองอะไร วันนี้อ้อนเหรอ วันนี้ใส่ดีเหรอ ใช่ปะ อ่ะ วันนี้นิสัยดีนะ วันนี้อ้อนเชียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะอาบูก็จะแกล้งอันย่าแล้ววันนี้ อ่ะเดี๋ยวเขาก็ตบอีกเตรียมตัวเลสโน ดีมากน่ารัก โยโยโย อันนี้ก็มารอเจออันย่าอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวมารอเจอแม่เจอันย่าใช่ไหม ใช่ไหม ตาแป๋วขนาดเนี้ย ใช่แน่ๆ นายเธอมีหนุ่มจากชั้นสองเขา ฝากความคิดถึงเนี่ยเธอพอจะส่งข่าวคราวอะไรถึงเขาหน่อยได้ไหมฝากข้อความถึงเขาหน่อยไหม โอเคอ่ะรับข้อความมาแล้ว เขาบอกให้เธอลงไปเพราะว่าฉันหิวข้าวฉันลุกไปกินข้าวสักทีแต่ฉันไม่อยากลุกเพราะว่าเธออยู่ข้างบนฉันไม่อยากให้เธอเห็นฉันนอนลุก จึ๊บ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  โอเครู้เรื่องนะอัญญาเธอน่าจะได้ยินทุกอย่าง อ่ะ ฮึบฮึบอาบูแล้วเธอมารออะไรตรงนี้กินข้าวหรือยัง อาบูกินข้าวหรือยังฮัลโหลมี่ไม่กินข้าวยัง ไม่ทะเลาะกันนะวันนี้นะเดี๋ยวโดนปรับอารมณ์อีกนะ ปึ๊บยิงโม ยิงโม ไม่มีปากมีเสียงกับใครเลยเหรอวันนี้ ฮะนั่งปากเบี้ยวอยู่ฮะ ผัดไทยเควิน เควินอยู่ไหนเควินเรามี เควินเควินมานี่เราเลยนะเควิ เควินไม่มา เพราะเควินไม่อยากเจอ อย่าลืมสิประเด็นของคลิปนี้อยู่ที่อันย่านะหลุยประเด็นของคลิปนี้อย่าทำให้อันย่า หมดความเด่นสิวู้ อัลโหล อันย่าอันใจ อันย่าอันยองอันใจอันยองอันใจโย ทำไมหนูถึง นิสัยไม่ดีอยู่คนเดียวฮะ คนอื่นเขานิสัยดีกันหมดใช่ไหมโรมี่สโนว์ก็นิสัยดี เย็บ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 อุ้ยวันนี้ไม่เห็นปิโกโลเลย ใช่เพราะปิโกโลอยู่ชั้น2ที่เกียจเดินขึ้นไปนะครับ บ๊ายบายขอตัวไปกินข้าวแล้วหิวข้าว บ๊ายบาย แม่มันน่ารักจังหลุยนี่มันน่ารักนะ บ๊ายบาย